CoroCoro Comics นะครับหรือแน่นอนครับก็คือการ์ตูนนิตยสารขายของเล่นของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแน่นอนว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าตอนนี้ Vanguard นะครับก็ทำการ collab กับ CoroCoro Comics ด้วยนั่นเองครับก็จะเป็นภาคของในส่วนของ Skyrise นั่นเองนะครับและใน CoroCoro ฉบับนี้นะครับก็จะมีเจ้า deck ของวาจิล่านะครับหรือวาจิรัวแหละครับที่ผมเรียกจนชินปากนะครับก็คือ deck ของพระเอกอย่างซีโร่ของภาค Skyrise ด้วยนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่ารอบนี้ครับก็จะมีการ์ดของธีมวาจิล่าเองด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเฟียวเงาะเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้นะครับที่ให้ deck ของซีโร่มาเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเล่มนี้ผมซื้อมาจากที่คิโนคุนิยะนะครับราคาแค่267 บาทครับซึ่งนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราจะได้รับ deck เริ่มต้นแวนการ์ดในราคาเพียงแค่ไม่ถึง300 บาทนะครับครบจบในที่เดียวเลยนั่นเองครับแต่ว่าณวันที่อัพคลิปนี้อยู่ผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ายังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า <laughs> ดูเลยครับหน้าปกนะครับมีเจ้าดรันซอสเมทัลโค้ดนั่นเองครับผมคิดว่าคนน่าจะซื้อเอาไปสอยเบลดตัวของดรันซอสกันหมดแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมของเจ้า CoroCoro Comics กันนะครับแล้วก็มาดูแล้วกันนะครับว่า deck วาจิล่าที่ให้มานะครับมันครบเครื่องแค่ไหนเองครับก็เชิญรับชมได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับนี่นะครับก็คือเจ้า CoroCoro Comics นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนอื่นนะครับเราแยกมาก่อนนะครับเพราะว่าเนี่ยคือตัวเล่ม CoroCoro Comics ครับส่วนนี้คือกล่องที่แถมของเล่นต่างๆนั่นเองครับอันนี้เราแยกไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวในส่วนนี้นะครับนี่นะครับก็คือ CoroCoro Comics นะครับก็แน่นอนว่าก็มีโปสการ์ดโปรโมทของต่างๆนะครับแต่จะเยอะหน่อยครับก็คือเบเบลดนั่นเองครับเนี่ยโปรโมทเบเบลดตัวใหม่ครับเจ้าเต่าขนองนะครับนิตยสารเล่มนี้ก็อย่างที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือเน้นที่การขายของเล่นเป็นหลักนั่นเองนะครับการ์ตูนสำหรับเด็กเยอะมากเลยครับสำหรับ CoroCoro Comics นั่นเองนะครับก็จะมีโดเรมอนด้วยครับโดเรมอนก็ยังมีคนอ่านอยู่นะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อกี้ผมเปิดแบบๆนะครับก็จะมีในส่วนของแวนการ์ดนั่นเองนะครับเนี่ยจะเป็นแวนการ์ดภาคสกายไรนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเผื่อใครหาซื้อได้ครับก็อย่าลืมซื้อนะครับและหน้าท้ายนะครับก็จะมีโปรโมทเกี่ยวกับแวนการ์ดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนี่ครับก็คือทั้งหมดแล้วครับกับ CoroCoro Comic ฉบับนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับนี่กล่องฟ้าๆนี่ครับเราของแถมของเล่นต่างๆนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยครับสนามแวนนะครับโอ้ยังโอเคออกมาแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วโอ้มีอีกนั่นเองนะครับแน่นอนครับเมื่อกี้ที่หล่นตุ๊บลงมานะครับก็คือการ์ดของ Duel Master นี่ครับฟอย CoroCoro Comics ด้วยนะครับอย่างจ้าบนะครับแน่นอนว่าการ์ด Duel Master นะครับในไทยอ่ะไม่มีคนเล่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาล็อกขายที่ญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับกับฟอย CoroCoro Comics ครับถึงจะเป็นฟอยหัวอ่างก็เถอะครับแน่นอนครับว่าของชิ้นต่อมานะครับก็คือเจ้าดรันซอสที่ Metal Cone นั่นเองครับเป็น blade นะครับ blade อย่างเดียวครับไม่มีตัวบิดตัว ratchet ให้นะครับโอ้สวยมากๆเลยนะครับระยิบระยับนะครับมีความเคลือบ metallic นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับใครจะ shoot เล่นนะครับก็อย่าไป shoot เลยครับเดี๋ยวสีถลอกนั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ deck วาจิรัวนะครับหรือ deck วาจิล่าของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนนั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัว deck นะครับก็จะเป็นไม่ฟลอยหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็น deck วาจิรัวครับมี ride line มี ride deck crest นะครับ และแน่นอนว่าก็จะมีการ์ดใหม่ๆนะครับที่เราไม่รู้จักครับอย่างเช่นใบนี้นะครับหรือใบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งน้องปุยนุ่นเนี่ยครับเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนั่นเองนะครับก็โดยรวมถือว่าเป็น deck เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ที่ดีมากๆเลยครับใน budget แค่นี้นั่นเองนะครับ โอ้ จัดว่าหอมมากเลยครับท่านผู้ชมเฟี้ยวสุดๆเลยครับซึ่งแน่นอนครับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดใบใหม่นะครับที่มาเสริมเจ้าวาจิล่านะครับที่แถมมากับ CoroCoro Comics กันนะครับว่าเราจะทำให้วาจิล่าแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าวาจิรัวกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะไล่การ์ดทุกใบนะครับแต่ว่าในส่วนของใบใหม่จะอธิบายความสามารถการ์ดด้วยนั่นเองนะครับและใบเก่าก็อาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดมากนั่นเองครับก็ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ride deck ของเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วครับวาจิล่า4ใบนั่นเองนะครับจ่ายจี้3นะครับใบ rear guard อีกฝ่าย1ใบนะครับจากนั้นก็ชุบเกรด2ใน drop เรา1ใบ call ลง rear ได้ครับแล้วก็มีเทคก็คือเมื่อตี blast 1 stand rear guard เกรด2ของเราได้1ตัวครับโคตรเฟี้ยวนะครับ2วาจิรัวนะครับที่ค่อนข้างเทคสามัญนะครับ text van นะครับถ้าเกิดมี rear guard 4ใบหรือมากกว่านะครับก็ทำการโชว์เจ้าวาจิล่านะครับใบนี้จากใน ride deck นะครับโชว์ให้ฝ่ายดูแล้วบวก1 cri ครับตี2 cri ต้นเกมนะครับก็เทคเมื่อโดน ride ทับครับเปิด top 7หยิบเก็บ2ครับถ้าเกิดโดนวาจิล่า ride ทับหยิบเก็บ2ใบไหนก็ได้ครับแล้วก็วาจิล่า1นะครับที่มีเทคก็คือใน turn ของเราครับ unit นี้จะบวก 2,000 ตามจำนวน rear guard ของเราที่มีอยู่ในสนามนั่นเองนะครับถ้าเกิดมี 5 ใบนะครับก็จะตี 18,000เลยนะครับไม่นับ boost นะครับก็เทคต่อมาครับเมื่อจะทำการ ride จากใน ride deck ครับ soul blast 1แทนการทิ้งมือ1ใบได้นั่นเองครับโคตรเก่งครับตัวเริ่มวาจิรัวนะครับแล้วก็ ride deck case นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดจะเล่นวาจิรัวนะครับก็ต้องเล่น ride นี้นั่นเองนะครับเป็นของ specific เลยครับของเจ้า deck วาจิรัวหรือวาจิล่าของเรานั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือของใหม่นะครับก็คือเกรด3ใบนี้เลยครับชูธงแห่งความกล้าหาญฟันเวลนั่นเองนะครับเทคของมันนะครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ soul blast 1ครับเลือก unit 1ใบของคุณนะครับที่มีคำว่าเอลเซวาอยู่ในชื่อการ์ดนะครับ unit นั้นและก็ unit ตัวนี้ครับได้รับ power บวกเพิ่ม 5,000 จนจบ turn ครับแต่ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับจะได้รับ power บวก10,000แทนบวก 5,000 นั่นเองครับเผื่อใครงงครับเอลเซวาคือตัวไหนครับก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนั่นเองนะครับก็เทคต่อมาครับอยู่ในช่อง rear guard แถวหน้าครับเมื่อจบ turn ของคุณนะครับถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าเวอร์จิล่านะครับอยู่ในชื่อการ์ดนะครับหรือก็คือวาจิรัวนั่นแหละครับและถ้าเกิดคุณสั่งใช้งานออเดอร์ไม้ตายใน turn นี้ครับนำเข้า soul จั่วการ์ด1ใบแล้วก็หงาย dam 1นั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นของสับที่เก่งมากๆครับคืน cost ได้ด้วยครับแถมเพิ่มมือเติม soul แล้วก็หงาย dam ได้ด้วยนะครับแถมยังปัดพลังให้ rear ตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับต่อมานะครับเป็นเกรด2ครับของใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับเออร์เซวานั่นเองนะครับ4ใบเลยครับที่ของมันนะครับมี keyword อย่าง Mage Unit เวอร์จิล่านั่นเองครับการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถ ride ได้ครับและไม่สามารถ call ลงช่อง rear guard หรือ guardian นะครับถ้า vanguard ของคุณไม่มีคำว่าเวอร์จิล่าอยู่ในชื่อการ์ดนะครับก็คือถ้าเกิด vanguard เราเป็นวาจิรัวหรือเวอร์จิล่านะครับก็คือสามารถ call สามารถปาลงการ์ดได้นะครับและการ์ดใบนี้เป็นวานิลาที่เก่งมากครับเพราะว่ายืนตั้ง 15,000นะครับแถมมี shield ตั้ง 15,000ครับเป็น intercept 15,000ก็ให้ feeling เหมือนกับ Trickstar เวอร์ชันของ Sky Ride เลยนั่นเองนะครับเกรด2ใบต่อมานะครับนี่ให้มา 4 ใบเลยครับกับ Inductance Dragon นะครับเทคของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือครับถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Virgila อยู่ในชื่อการ์ดครับ soul blast 1เปิด top 7 ใบนะครับจาก deck เรานะครับจากนั้นเลือกการ์ดไม้ตายไม่เกิน 1 ใบ ครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูครับและนำขึ้นมือจากนั้นสับกองครับก็คือเป็นการ search order ไม้ตายนั่นแหละครับก็เทคต่อมาครับถ้า vanguard ของคุณนะครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่า Virgila อยู่ในชื่อการ์ดครับการ์ดใบนี้ได้รับความสามารถ boost นะครับเป็นตัว boost หมื่นนั่นเองครับถ้า vanguard เราเป็น Virgila นั่นเองนะครับเทคในการ search order ไม้ตายของมันค่อนข้างเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับใบใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับยักษ์จินของเรานั่นเองครับมีเทคก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn ของคุณนะครับเปิด top การ์ด5ใบบนสุดของ deck นะครับจากนั้นเลือก normal order ไม่เกิน1ใบครับแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับกองครับถ้าเกิดจะพูดถึงการ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ก็ให้ feeling เหมือนกับเต็กตันของเนชั่นเทาเหมือนกันเองครับและการ์ดใบนี้ข้อดีของมันคือมันสามารถ search เลกริพีได้เองครับถือว่าโคตรเฟี้ยวมากๆเลยครับต่อมาครับเป็นในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือเจ้าน้องคอสโมนั่นเองนะครับมีเทคก็คือ rear guard once per turn ครับเมื่อนี้ boost ให้กับ unit ที่มีคำว่าเอเซวาในชื่อการ์ดครับ Energy Charge 1ครับก็คือเติม G ให้ 1 หน่วยนั่นแหละครับก็เทค2นะครับแถวหลังช่อง rear guard ครับเมื่อ unit ที่มีคำว่าเอเซวาในชื่อการ์ด stand นะครับในช่วง battle phase คุณ stand unit นี้ครับพูดง่ายๆคือถ้า text van นะครับ stand เจ้าเอเซวาครับตัวนี้จะ stand ตามนั่นเองครับทำให้มีตัว boost ในอีก wave หนึ่งนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัว boost หลักนะครับของ deck เวอร์เจล่านะครับเอามา boost ให้เอเซวาคู่ mate ของเวอร์เจล่าครับตีแรงยิ่งขึ้นนั่นเองครับเกรด1ใบใหม่ใบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ Drag Ritter Jabble นั่นเองครับมีเทคก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn ของคุณนะครับนำการ์ดใบนี้เข้า soul ครับและเลือก vanguard ที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับที่มีคำว่าเวอร์เจล่าอยู่ในชื่อการ์ดของเรานะครับ vanguard ของเรานะครับจะได้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn ครับก็คือถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทิ้งก็จะมันจบเข้า soul ให้เวอร์เจล่าปัด 5,000 ได้เองอย่างน้อยก็ปัดพลังให้ van แรงขึ้นนะครับแต่ว่า deck เนี้ย van มันตีแรงอยู่แล้วด้วยนี่สิครับแน่นอนว่าของใหม่ก็หมดแล้วครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับ PG นะครับเป็นฮายาชิคาเซครับเป็น PG TD นะครับเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับ deck เริ่มต้นนะครับที่ให้ PG ธรรมดามาด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่า Quick Starter Deck ไม่ให้ over มาใช่ไหมครับแต่ไอเนี่ยครับ deck วาจิล่าครับให้ over trigger มาเองครับอย่างเจ้าโอบาเรียครับที่มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือเมื่อ drive check ได้การ์ดไปนี้ใช่ไหมครับสามารถให้100 ล้านได้อีกข้างหนึ่งครับเท่ากับว่าเราจะมี100 ล้าน 2 ข้างเลยนั่นเองครับคริวานิลานะครับเป็นคริแมวเหมียว 4 ใบนะครับ draw วานิลานะครับ4ใบนะครับ front วานิลา3ใบ แล้วสุดท้ายก็คือฮิววานิลาอีก 4 ใบนั่นเองครับแน่นอนว่าก็คือ trigger จาก Quick Starter Deck เท่านั้นเลยนั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือเจ้า Stardust Blade นะครับหรือ Order ไม้ตายครับเป็น Order ที่ไว้เล่นกับ deck วาจิล่านั่นเองครับเทคของมันนะครับจะได้ก็ต่อเมื่อมี vanguard ติดชื่อวาจิล่าครับก็คือถ้า vanguard เป็นวาจิล่าเกรด2ก็สามารถได้ได้เลยครับมี text CB1 ครับเปิด top 5ครับแล้วก็ call unit ของเราได้1ใบครับจากนั้น vanguard เราได้รับ text 2 text ครับ text แรกนะครับถ้าเกิด rear guard ของเรานะครับถูก retire ครับใน turn ของอีกฝ่ายนะครับสามารถ call normal unit นะครับจาก deck เราลงช่อง rear guard ได้ครับซึ่งตอนนี้ไม่มี deck ไหนนะครับที่ยิงนอก turn ได้ครับก็เทคต่อมาครับก็คือเทคที่เก่งมากนะครับ unit นี้นะครับจะบวกพลังตามจำนวน normal unit ที่อยู่ในช่อง rear guard กับ drop zone เราตัวละ 3,000 นั่นเองครับยิ่งมี normal unit ใน drop กับ rear เยอะเท่าไหร่นะครับจะยิ่งปัดพลังแรงขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับ vanguard นะครับสุดท้ายแต่ไม่สุดครับก็คือเจ้าเคาน์เตอร์นะครับไว้นับจี้นั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck วาจิล่าที่ให้มากับ CoroCoro Comic ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นครับเพียงแค่ใช้แค่ของใน CoroCoro Comic กันนะครับว่าจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตเลยครับว่าเพียงแค่ใช้ deck ที่แถมกับ CoroCoro Comics นะครับจะสามารถเล่นไงให้เฟียวฟาวนั่นเองครับขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มหลังนะครับเริ่มหลังมาได้จี้นั่นเองครับก็ส่วนการหนึ่งใบครับอุ้ยได้ยักษ์จินนะครับโชคดีมากเลยครับทิ้งยักษ์จินลงไปครับและทำการ ride เป็น1วาจิรัวครับ skill ของยักษ์จินนะครับทำการเปิด top การ์ด5ใบนะครับ ฟึบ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 แล้วก็ทำการหยิบ normal order 1ใบขึ้นมือครับซึ่งเจอพอดีเลยครับ Stardust Blade ครับหยิบขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับ เมื่อเริ่มหลังนะครับเราจะได้รับ Energy Charge 3 ใช่ไหมครับ แล้วก็ skill ตัวเริ่มครับจั่วการ์ด1ใบครับเป็น PG ครับ เคสเนี้ยเราจะยังไม่รีบแห่นั่นเองครับ เพราะว่าในชุดเนี้ยมันให้การ์ดแห่มาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ผมพูดตรงๆเลยครับ ก็ตีไปเลยครับ 8,000 นะครับ เช็คครับเป็นตัวเกรด2นั่นเองครับ แล้วก็ผ่าน turn ครับทำการ damage check ครับไปเอื้อ draw trigger ครับอ่ะจั่วการ์ด1ใบครับอุ้ยได้ Persona เฟียวครับ รับแค่ dam เดียวก่อนนั่นเองครับ แล้วก็ stand and draw ครับแน่นอนครับว่าปกติแล้วนะครับเราจะทิ้งมือเพื่อทำการ ride ครับแต่เกรด1วาจิรัวมี text ก็คือ Soul Blast ครับแล้วก็ทำการ ride นะครับตุ้มนะครับกลายเป็นวาจิรัวเกรด2นั่นเองนะครับทำการร่ายออเดอร์ครับ Stardust Blade ครับทำการ CB1 ครับเปิด top การ์ด5ใบและ call การ์ด1ใบครับแต่ต้องเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ด้วยนะอ่ะ call จับเบิลมาก็ได้ครับแล้วก็สับกองครับ ทีนี้ van เราก็จะได้รับเทคนะครับก็บวก 3,000 ตามจำนวน normal unit ในช่อง rear guard กับ drop zone เรานั่นเองครับอ่ะ call จับเบิลลงช่องนี้แล้วกันโอเคทำการ call เออร์เซวานะครับยืน 15,000นะครับแล้ว call คอสโมนะครับจากนั้นนะครับเรา call เจ้าเกรด2ตัวนี้ครับ skill เกรด2ตัวนี้ทำงานครับ Soul Blast 1ครับเปิด top การ์ด7ใบครับ 1 2 3 4 5 6อ่ะไปที่ 7 นะครับอ่ะหยิบ Order Stardust Blade ขึ้นมือครับจากนั้นทำการสับกองนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ text main ของวาจิล่าเกรด2ทำงานครับถ้ามี rear guard 4ใบหรือมากกว่าโชว์วาจิล่าจากใน ride deck ครับตัวนี้บวก1 cri ครับแน่นอนว่า text ของ Stardust Blade ครับตอนนี้มี normal unit 1 2 3 4 5 6 7 นะครับมีอยู่ 7 ใบครับ7คูณ3เท่ากับ 21 นะครับก็จะบวกไป 21,000 นะครับ van โคตรแรงนะครับก็ 10 ตีก่อนครับส่วนข้างนี้ตี 23 นะครับแต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ให้ข้างนี้ตีเลยครับเป็น 31 39 2 cri ครับ drive check ครับเป็นจับเบิลนะครับไม่เป็นไรแล้วก็อีกตัวนะครับเออร์ซาวาตีครับ23 skill คอสโมครับชาร์จ1ครับเป็น 7 แล้วก็จบ turn เลยนั่นเองนะครับจากนั้น damage check ไปครับเอื้อคอสโมครับเอื้อ cri นะครับมาแล้วก็จั่วครับทีนี้ Energy Charge นะครับจะเป็น 10 นะครับหรือทิ้งไอ้จับเบิลไปก็ได้ครับแล้วก็ทำการ ride เลยครับเป็นเวอร์จิล่านะครับเกรด3นั่นเองครับ อ่ะขยับหน่อยนะครับพื้นที่แคบนะครับแน่นอนว่าเทคของวาจิรัว2ก่อนนะครับก็คือเมื่อโดนวาจิล่านะครับ ride ทับสามารถหยิบเกรด2อะไรก็ได้ขึ้นมือครับแน่นอนว่าในเคสนี้เรามี soul แค่ใบเดียวครับเราไม่อยากจะเปลือง soul ก็เอา Stardust Blade ขึ้นมือไปก็ได้นั่นเองครับเพราะมันหยิบเกรด2อะไรก็ได้นั่นเองนะครับจากนั้นสับกองครับปึ๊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 บแน่นอนว่าเทคของแจบโบนะครับเข้า soul ครับปัดพลังวาจิล่าเรา 5,000 นั่นเองนะครับ call ฟันเวลทับไปเลยนั่นเองครับทีนี้เทคของฟันเวลครับ soul blast 1ครับ soul blast แจบโบไปก็ได้ ปัดพลังของเอเซวานะครับกับเจ้าฟันเวลนะครับตัวละหมื่นนั่นเองครับชุบ ชุบเพราะว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3มันสูงกว่านั่นไงครับไล่ Stardust Blade ครับ CB1 ครับ เปิด top การ์ด5ใบ call 1ใบครับปึ๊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 บ อ่ะ call เจ้าตัวนี้มาครับอย่างน้อยตัวนี้ boost ได้ครับจากนั้นสับกองครับ ใจเจ็ดจั่วไปเลยก็ได้ครับนี่ได้เอเซวามาอีกตัวนะครับแต่ว่าเรา keep เอเซวาไว้ตัวหนึ่งก่อนนั่นเองครับทีนี้เริ่ม battle เลยครับเอาข้างนี้ตีก่อนเลยครับก็คือ 33 ครับ skill คอสโมครับชาร์จอีกหนึ่งครับเป็น 4 แล้วก็เจ้าวาจิรัวนะครับตีครับ skill วาจิรัวทำงานครับ blast 1ครับ stand ครับ skill คอสโม stand และแน่นอนครับผลของ Stardust Blade นะครับเรามี normal unit ในสนามกระดอกทั้งหมด 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 ใบครับบวกไป 30,000 นะครับ ชุบ เท่ากับว่าตอนนี้มันจะตี 35 48 นะครับ 56 นะครับ 2 ได้ครับ ยักษ์จินนะครับ บอร์ดครับเป็นเอเซวาอีกหนึ่งตัวนะครับ ฟันเวลตีก่อนนะครับ 33 นะครับ ตัวนี้ boost ได้ครับ vanguard เป็นเกียร์3วัจิรัวเลยครับ แล้วก็ตีออก 33 เช่นเดียวกันครับ ฟันเวลเมื่อจบ turn ครับ เข้า soul จั่วหนึ่ง หงาย dam ครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ ทีนี้เราก็กลับไปอึชอึช PG ปึ๊ช นะครับ แล้วก็อ่ะเจ้าเอเซวาเสร็จไปนั่นเองครับ แล้วก็รับ damage สัก2 dam ครับ เป็น 5 ไปเลยครับอึชอึชนะครับ และทีนี้เข้าสู่ turn ของเราครับ Stand and draw ครับ ทำการ persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แถวหน้าปัดเพิ่มอีก 10,000 ครับ จี้นะครับ รอบนี้จะเป็น 7 ก่อนอื่นนะครับ กดเทคของวาจิล่าก่อนเลยครับ จ่าย 3 นะครับ เป็น 4 นะครับ ชุบเอเซวาจาก drop ลงมาครับ จากนั้น call เหมือนเดิมนะครับฟันเวลครับ skill ฟันเวลครับ soul blast 1ครับ ปึ๊บ ปัดอีกคนละหมื่นครับปึ๊ช แล้วก็ทำการร่าย Stardust Blade ครับ CB1 ทำการเปิด top 5 ฟึบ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  เอ้ยได้ฟันเวลตัวใหม่ ขอฟันเวลตัวใหม่มาก็ได้ครับเจอแล้วสับกองครับ van ได้รับ text นะครับ กดเทคฟันเวลซ้ำอีกรอบก็ได้ครับ ปั๊มพลังไปครับ เหมือนเดิมครับ ปัดหมื่นครับ เอเซวาครับ ปัดเพิ่มอีกหมื่นครับ ตีออกไปเลยครับ ตีอยู่ที่ 30,000 45,000 53,000ครับ ชาร์จ1เป็น 5 ครับ แล้วก็เวอร์จิล่าตีครับ skill ของเวอร์จิล่าครับ blast 1ลุกครับคอสโมลุก แล้วก็นับก่อนครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะครับ 16คูณ3บวกไป 48,000 นั่นเองนะครับสิริรวมนะครับ ตีไป 79,000นะครับ2 ได้ครับ คีย์ครับ คีย์ครับปัดคนละข้างเลยก็ได้ครับ เพื่อความง่ายนะครับ โอ้ ทีเนี้ย ข้างเนี้ยจะตีออกอยู่ที่ 53 61 2 คิและข้างเนี้ยจะตีอยู่ที่ 43 53 นะครับ แล้ว skill ของฟันเราเมื่อจบ turn ครับ เข้า soul จั่วหนึ่ง หงาย dam ครับ แล้วก็จบแล้วครับ ก็โดยรวมนะครับ แค่ CoroCoro Comics แค่นี้ครับ ก็สามารถทำให้เล่นได้ง่ายๆ แถมตีเกินครึ่งแสนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับ แถมยังไม่ซับซ้อนขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับ สามารถเข้าใจ mechanic ของ Vanguard ได้ง่ายๆนะครับ ครบเครื่องสุดๆเลยครับสำหรับ deck เริ่มต้นวาจิล่าได้แถมกับ CoroCoro นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ deck ของ CoroCoro Comics นะครับ อย่าง deck วาจิล่านะครับที่ให้มาแบบครบเซตแล้วก็ครบเครื่องสุดๆเลยนะครับในฐานะของ deck เริ่มต้นนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัว deck นะครับค่อนข้างเล่นง่ายสบายๆนะครับรอบนี้ครับวาจิล่านะครับจะไม่ใช่ deck ที่มีแต่สามัญล้วนอีกต่อไปครับรอบนี้ก็จะมีของ sup ของมันแบบจริง ๆ จังๆสักทีแล้วเองครับและโดยรวมของ sup ของมันครับก็เสริมให้ deck วาจิล่านะครับเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยนั่นเองครับถึงแม้ว่าของเสริมของมันนะครับจะอยู่ในตัวนิตยสารก็เถอะครับทำให้อาจจะหายากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็มีดรันซอสเมทัลโค้ดด้วยนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับว่าสำหรับใครนะครับที่ชอบเล่น deck วาจิล่านะครับของ sup เฉพาะสายของมันนะครับอยู่ที่ CoroCoro Comics เล่มนี้นั่นเองครับก็ควรหาซื้อมานั่นเองนะครับแต่โดยรวมครับ budget ในราคาไม่ถึง 300 บาทค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยครับที่ได้ Deck เริ่มต้นที่ครบเครื่องมากกว่า Quick Starter Deck ซะอีกนั่นเองครับ แอบเสียดายนิดนึงครับที่ deck มันไม่ฟลอยนั่นเองครับ ก็อยากได้ความวิบวิบวับวับหน่อยนั่นเองครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าของซับวาจิล่านะครับที่มาในชุด DZBT02 ครับมันไม่ฟอยนะครับแวนก็ยังเป็นแค่หัว R นั่นเองครับก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับใครครับที่ซื้อ CoroCoro Comics เล่มนี้มาครับและอยากจะลองเล่นแวนแบบจริงจังดูนั่นเองนะครับก็ได้เลยแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับของเสริมที่ควรหามาเพิ่มนะเพื่อเสริมให้วาจิล่าแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับแน่นอนว่าอย่างแรกครับ Over Trigger นะครับควรเปลี่ยนนะครับเป็น Drag Veda นั่นเองครับ Drive เจอปุ๊บ stand แวนนะครับและต่อมานะครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือครับกับ Elementary Sanctitude อันนี้ก็ควรหามานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นนะครับต่อมานะครับก็คือเจ้าเชลลีนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเชลลีนะครับเพิ่ง reprint มาใน SS01 นะครับถึงแม้ reprint มาแล้วยังราคาแพงเท่าเดิมนะครับแต่ก็ควรหามาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นของสามัญครับเติม soul ก็ง่ายครับแถม deck นี้ได้ normal order อยู่แล้วด้วยครับทำให้เทคเชลลีครับสามารถติดง่ายๆอย่างการยัด soul จั่วนั่นเองครับแถมตัว boost 13 ได้ด้วยนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เป็น optional นะครับอาจจะไม่ต้องหาก็ได้นะครับอย่าง Drag Letter Latifa นั่นเองครับเพราะว่า deck นี้มันได้ normal order อยู่แล้วด้วยนะครับสามารถที่จะให้ Latifa นะครับ soul blast เปิด top 5 เพื่อปูบอร์ดได้อีก1ใบนะครับก็โดยรวมเพื่อจะเป็นการปั๊มให้ Stardust Blade นะครับปั่นพลังให้แวนแรงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ Cycle Normal Order จากชุด DZBT02 นั่นเองครับถ้าเกิดเราไม่ได้ได้ normal order ใน turn นี้ครับสามารถทิ้งมือ1ใบได้นะครับเพื่อที่จะเอา order 1ใบนะครับที่ไม่ใช่ Regular Piece ลง drop นะครับและสามารถได้มาจากใน drop ได้ครับและเอา order ใบนั้นกลับใต้กองนั่นเองครับโดยรวมถือว่าเป็นการทิ้งมือนะครับเพื่อถมหลุมนะครับและกรณีที่เราไม่มีตัว search อะไรนะครับ Cycle Normal Order ใบนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับโดยรวมครับ deck เริ่มต้นวาจิล่าที่แถมกับ CoroCoro Comic ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่แนะนำให้หามานั่นเองครับเป็น deck เริ่มต้นที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายและก็ดู smooth มากๆเลยครับสำหรับ deck วาจิล่าในรอบนี้นั่นเองครับที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งสามัญเยอะขนาดนั้นแล้วเท่ากับเมื่อก่อนนั่นเองนะครับแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย